ผมจะทำให้ดีที่สุด เอ่อเอาไงดี เอาค้อนค้อนทองนะ โอ้โห เรานี่ แต่ละเครื่องมือนี่โคตรโคตรแบบหายแม่งตาย ตายแล้วกันนะ ปิดชีพท่านจะได้ไม่ต้องทรมานอีก แบะ โอ้ย แบะ เอาแบะ แบะเออ stickybomz เจ้าก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็อยู่กับเกม Surgeon Simulator เงยเงยลำลำลำโยโย่แล้วก็จะ กลับมาเล่นเกมบ้านนี่อีกแล้วเนี่ย โอ้โห คิดถึงจริงๆเลยนะเกมนี้ ก็ได้ข่าวมาว่ามันมี ดี แอล ซี ใหม่ขึ้นมานะ ซึ่ง เป็น ดี แอล ซี ที่น่าสนใจอยู่นะฮะ คือเราต้องทำลายข้าวของเป็นสิริมงคลก่อนครับเออ นี่ฮะเออเออความทรงจำเดิมๆกลับมาแล้ว โอ้โห นี่เลยฮะ โต๊ะหมอมันต้องโล่งๆแบบนี้ เอาแล้วลิปสติกอะไรเนี่ย ฮะ หมอใช้ลิปสติกเหรอ เล่นกันเลยเนี่ย <laughs> คุ้นๆกันใช่ไหม คุ้นๆกันใช่ไหมคนนี้ ผมอยากจะเจอตัวจริงคุณเหมือนกัน <laughs> นี่มันอ่าท่านประธานาธิบดีของอเมริกานะฮะ Donald Trump โอเคนะฮะ เราเราเล่นกับนายกประเทศตัวเองไม่ได้ เราก็ไปเล่นกับนายกประเทศคนอื่นนะฮะ ถ้าเราเล่นกับนายกประเทศตัวเองเราคงอ่า อ่า นั่นนะฮะ ก็คงจะบินไปตั้งตั้งแต่สิบนาทีแรกที่ลงแล้วฮะทำการดึงผ้าออกไปก่อนนะ ผ้าอะไรประโยชน์ โอ้ shit man แล้วแล้วนี่มีอะไรเนี่ย เอา เอาลิปสติกมาด้วยเอา <laughs> มี มีสเต็กด้วยเหรอ มีของใหม่เพียบเลย เดี๋ยวหยิบหั่นสเต็ก หั่นหั่นมือ นี่การผ่าสเต็กแบบ อ้าวอ้าว เอา เอาสเต็ก สเต็กเทียมเหรอ สเต็กปลอมเหรอ หั่นไม่เข้าเนี่ย คุณทรัมป์ครับ คุณทรัมป์นี่เนื้อชั้นดีเลย ผมขอประเคนให้คุณแดก <laughs> โอ้โอเคนะฮะอิงกับหน้าไว้นะ อิงกับหน้าไว้ โอเค อุ่นอุ่นนะเป็นแบบ การที่ให้ความอุ่นแก่หน้านะ มันจะได้แบบหนังจะได้ไม่เหี่ยวย่นนะ เครียดจากการเป็นประธานาธิบดี เอ้ามีลิปสติกว่ะ อ้าวจัดไปนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงหยิบมาทั้งดุ้นเลยแหละ เดี๋ยวกัน คุณทรัมป์ครับ การที่คุณจะ เอ่อมาออกกล้องอย่างนี้ได้นะ คุณต้องแต่งตัวก่อนฮะ <laughs> เอ้ยจมูกแดง เอ้ยนี่มันโบโซ่มันโบโซ่ นี่นี่เราจะ คอสเพลย์คุณทรัมป์เดี๋ยวเดี๋ยวคอสเพลย์เร็วคอสเพลย์โจ๊กเกอร์ คอสเพลย์โจ๊ก <laughs> เอ้ยทำไมโจ๊กเกอร์ไม่ได้อ่ะ โอ้ไม่เหมือนโจ๊กเกอร์เลยเนี่ย มันเหมือนบ้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เหมือนกำลังกระอักเลือดอยู่ เฮ้ยมีที่ปัดแก้มด้วยว่ะ โอ้โห มาเนี่ยเกมบ้านนี้ไม่ใช่เกมหมอต่อไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมันไปกระเด็นโดนชิบหาย ขอโทษครับ โอ้ยเศษขวดแก้วแม่งไปกระเด็นโดนหน้านะเลือดลดเลยชิบหายแล้ว เนี่ยเราต้องโปะแป้งโอ้ยโจ๊กเกอร์ชัดๆนี่ฮะโปะแป้งนะเราจะคอสเพลย์ เราจะคอสเพลย์โจ๊กเกอร์นะนี่เป็นรายการ Beauty and the Surgeon นะฮะ The fuck เหมือนแต่งหน้าคนตาย <laughs> คือมึงได้ตายไปแล้วนะมึงมึงมาอยู่กับมือกูเนี่ยโปะได้แค่นี้ฮะ โอเคมันโปะได้แค่นี้ก็ ทิ้งไปนะฮะทิ้งไป อ่าบริการเขาเป็นพิเศษนะอันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยมี อันนี้ทำอะไรได้ ต้องหยิบมาลองจับแบบ perfect สุดๆเอาเอา ขีดหน้าได้เหรอเขียนเขียนเขียนตัวหนังสือ เขียนเป็นอะไรดีวะโจ๊กเกอร์มันเขียนอะไรวะลืมแล้วเขียนตัว J ไปแล้วกันเหมือน J ป่ะวะแต่ไปเป็นจุดๆอย่างนั้นน่ะหมึกไม่ค่อยติดว่ะหมึก <laughs> เรียกหมึกได้นะวาดซี่โครงได้ป่ะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวซี่โครงนี่วาดได้ไหม ไม่ได้วะอะไรวะจิ้มจิ้มนะจิ้มเป็นการแบบคล้ายๆเหมือนทุเรียนนะฮะแบบเราจะรู้ว่าเนื้อแข็งเนื้ออ่อนยังไงนะฮะก็เนี่ยฮะ <laughs> จิ้ม แล้วมันควรมาใช้กับไอปอดไปไรบ้าเอ้าทำไมเลือดลดนะฮะเลือดลดใช่ไหมโอเคเลือดลดต้องฉีดยายาไหนวะนี่ไงยา เราห้ามโดนยานะฮะเพราะเรารู้แล้ว part แรกเลย <laughs> ที่ผมเคยเล่นเกมนี้นะโดนยาแล้วปุ๊บแม่งวิงเวียนศีรษะหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมเนี่ยจิ้มไป เอา เอาคนละยาเหรอไม่ใช่ยานี้ที่ห้ามเลือดเหรอจำได้ว่ามันยานี้ไม่ใช่เหรอเอา เอา อะไรอ่ะโอ้ยเลือดแม่งลดชิบหาย เลือดเลือดชิบหายละชิบหายละเลือดเลือดชิบหายแล้ว ให้เลือดยังไงวะ นี่เปล่าวะกดกดปุ่มเนี่ยเหรอกดโจะโจะโจะไม่ได้อีกโจะโจะเล่นยังไงวะเนี่ยถุงเลือดถุงเลือดจับถุงเลือดบีบไม่ได้อะไรอีกวะกดออกซิเจนกดให้แม่งตายแม่งเลยกดอะไรได้เนี่ยเอาปิดแม่งเอาปิดไม่ได้อีกชิบหายเอาทำอะไรได้บ้างเนี่ยโอ้ย ยาผมต้องการไอ้นี่เปล่าวะ อันนี้มันอะไรอ่ะ กล่องอะไรอ้าวหยิบไม่ได้อีกชิบหายแล้วกล่องมันจะเปิดยากเย็นอ้าวอ้าวเฮ้ยได้วะ อ๋อต้อง โอ้ นี่หัวใจหัวใจทอง หัวใจเงินหัวใจทอง the fuck โอ้ยแล้วเลือดแม่งจะตายแล้วหาแล้วนะโอ้ชิบหายแล้ว คุณทำครับผมจะทำให้ดีที่สุดเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อเอาไงดีเอาค้อนค้อนทองนะโอ้โหเรานี่แต่ละเครื่องมือนี่โคตรโคตรแบบหายแม่งตายคุกตายแล้วกันนะ ปิดชีพท่านจะได้ไม่ต้องทรมานอีกแบะโอ้ย แบะเอาแบะ แบะเออเต็มฟันเลยโอ้ทรัมป์ไม่โอเคเรามาเริ่มใหม่กันฮะไอยานี่อย่าไปใช้มันนะไอยาบ้านี่ทำให้เลือดแบบพุ่งสูงมากไอ้นี่อะไรเนี่ยเหล้าเหรอเฮ้ยทรัมป์ว่ะ เราต้องให้เหล้าทรัมป์กินนะฮะทรัมป์ทรัมป์กินว่าไงเอาอ้าปากรอด้วยชิบหาย อันนี้คือวิธีการลดเลือดเหรอหรือว่าอะไร ต้องกรอกเหล้าอย่างเงี้ยนะ ก็ <laughs> กรอกเข้าจมูกไปแล้วป่าวะอ้าว อ้าวอะไรอ่ะอ้าว อ้าวหมดแล้วเหรอ หมดหมดแล้วเหรอหมด โอ้ย ขอโทษ ไม่คิดว่ามันจะแตกง่ายขนาดนี้ โอ้ยผ้าแม่งก็โอ้ยต้องลำลำลำแม่งไม่ออกอีกยิบหาย ไปเราต้องใช้โทโมฮอคนะขวาน เทพซ่าของเรา เมื่อก่อนเราเหมือนจะโปรในด้านเกมนี้มากเลย แต่ตอนนี้เรา ตอนนี้เราไม่คุ้นกับเครื่องมือ <laughs> ทำไมวิทยาการมันล้ำล้ำสมัยในการใช้ทองมาแล้วเนี่ย โอ้โห ชิบหายแล้วต้องทุบ โบโอ้ยเต็มเต็มเนื้อเลยชิบหาย โบนี่นี่หายละอืมเสียนนี่ ทุบทุบ งัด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 โอเคได้อยู่ได้อยู่สะบัดสะบัดสะบัดมันไม่ออกสะบัดสะบัด ไอ้บ้าเอ้ยซี่โครงโอ้ติดติดโอเคอันนี้ทำอะไรได้ What the fuck แค่หูเหรอปั่นหูเหรอ อ้าวเอ้า อะไรวะ เอ้า ชิบหายแล้วอันนี้อะไร What the fuck กูต้องใช้อันนี้ตัดเหรอได้ได้มาโอ้โหด้วยความเทพสร้างเราแล้วอือหืออ้าวเฮ้ยหลุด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 ได้ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โดนโดนเนื้อชิบหายอ้าวได้อยู่ว่ะ เทพซ่าโอ้ความเทพซ่านี่อะไรกันหมอโรงพยาบาลบ้าอะไรวะเนี่ยโอ้โอ้โดนเนื้อชิบหายแล้ว โอ้ เอาเอาเอาเดี๋ยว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 เครื่องมือกูเครื่องมือเดี๋ยวเดี๋ยวปัดทิ้งหมดเลยชิบหายโอ้โอ้โอ้ยเดี๋ยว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 เอาไงดีวะเอาไงกับมันดีวะเอาไงกับมันดีวะวางไว้นี่ก่อนวางไว้นี่ก่อนโอเค เออโอเคนะอืมปั่นไปอย่างนั้นก่อน แล้วเราก็ทำการเอ่อหยิบบอร์ดใช่ไหม บอร์ดรู้สึกว่าจะควักมาได้เลย รำคาญเสียงมันว่ะ รำคาญอะ ไม่ เออค่อยเบาลงหน่อย รู้สึกว่ารู้สึกว่าเราจะพลาดไอ้ซี่โครงนี้มันไม่หลุดออกหมดอ่ะทำไงดีอ่ะเอ้ยไอ้นี่ไงโอ้โหโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงวะ ทำยังไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวลืม อ่ะจิ๊บ จิ๊บหายละ เป็นเลเซอร์นะเลเซอร์แล้วเลเซอร์ก็ไปแล้วด้วยเอ้า ความจังไรนี่มันอะไรกันโอ้ย shit man ล้วงบอกว่าต้องล้วงลับตับแตก อ่ะ หยิบไม่ได้ อ้าวหยิบได้แล้วควักออกมาควักออกมาควักควักอือหืออือหือ ด้วยด้วยการเป็นหมอที่ดีเราต้อง นี่ <laughs> เราเป็นหมอหัวใจเราไม่ได้เป็นหมอปอดไป ปอดพังเรื่องของมึงไปแล้วทรัมป์เอ๋ยทรัมป์โอ้ยควักออกมาแล้วอื้อหือกระเด็นเฮ้ยเหลืออีกสองพันหน้า เรามีเวลาไม่มากแล้วทรัมป์ทำยังไงดีมีผ่าตัดนี่ได้ความชำนาญแล้ว ลองหยิบมาอุ้ยท่าสวยด้วยท่าสวยถือว่า perfect การหยิบ หรือเปล่าวะ ทำไงวะต้องท่าอย่างนี้แหละอืมโอเคได้อยู่ตัดตรงไหนบ้างวะนี่ปะตัดตัดดีเอ้าเอาติดอะ โจโอ้จิ้มเต็มเต็มโอ้จิ้ม โอ้ fuck shit กูจะไปทำยังไงกันไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำไมทำไมแย่ไปไม่ถึงโอ้โอ้กวาดกวาดเนื้อโอ้โอ้ไอ้นี่มันรู้สึกว่าตัดได้นี่ เอ้านี่ไงตัดได้จริงๆด้วยพัน เออตัดได้แล้วโอ้ shit man มันจะตายห่าเลยเนี่ยทรัมป์ผมไม่อยากให้คุณตาย แต่ใครหลายๆคนอาจจะอยากให้คุณตายก็ได้ไม่รู้นะต้องยานี่มันใช้กับอะไรอ่ะฉีดฉีดเข้าเนื้อเหรอโจโจได้ไหมสักโจไม่ได้โจโอ้โหเลือดแม่งไหลเป็นมิลลิลิตรสิบเจ็ดมิลลิลิตรอ้าวโปเกมอนว่ะ โปเกมอน I choose you โปเกมอนขอหน่อยฮัลโหลโปเกมอนโปเกมอนหยิบมาได้แล้วโปเกมอนอย่าเพิ่ง ทำจะตายแล้วชิบหายแล้วทำไงดีทำไงดีทำไงดี ทำทำทำหัวใจมันหยิบมีดมาโอ้โหจัดไปท่าสวย เอ่อแต่ตรงไหนวะด้วยความรู้ที่มีจิ้มไปก่อนพวกข้อต่ออ้าวถูก ถูก ตัดออกได้เร็วแปดร้อยแปดร้อยแปดร้อย จะตายแล้ว เอ้ยเปิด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 เร็ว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 หกร้อยเร็วเร็วโอ้สีทองแล้วกันเทพซ่าดีโอ้อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่หยิบก็พอไม่ต้องชูไอ้นั่น โจ๊ะอือหือ ด้วยความเทพซ่าทั้งหมดที่มีนะครับผมอือหืออันนี้คือค่า service โอ้โห อันนี้ใช้ขวาน <laughs> ขวานทองนะฮะโอ้โหสองแสนสองแสนเหรียญใส่ลิงอีกโอ้โหไอยาที่จิ้มไปนะไอยาที่จิ้มไปมันมันมันไม่ได้ช่วยทำให้ดีขึ้นเลยบ้าเลยโอเคแต่แต่เราอยากทำโจ๊กเกอร์ให้สำเร็จว่ะเดี๋ยวไปทำแป๊บตามเรากลับมาอีกแล้วแต่เมื่อกี้นายหายดีแล้วใช่ไหมเราเราคาใจไว้ว่าทำไมทำไมเลือดมันจะหายไหลยังไงนะฮะเราก็ลองเอาวอดก้ากรอกปากดูเนี่ยอ่ะอันนี้ลองจิ้มไปก่อนถ้าวอดก้ากรอกปากแล้วเลือดหายไหลเนี่ยนะ จะเป็นหาอะไรที่โอ๊ะ <laughs> โอ้ยกูก็กะจะทดลองโอ้ไอ้บ้าเอ้ยเอาวอดก้าไปเต็มหน้าเลยนะโอเคนะเราก็ต้องมา beauty กัน take สองเนี่ย ลิปสติกจิ้มเข้าไปโอ้โหโอ้เหมือนเหมือนปาดปาดหืม ใช่ใช่มันใช่ เอ้ยเอ้ยมันใช่มันเริ่มใช่มันเริ่มจะโอ้ย mission complete แล้วฮะ จังหวะนี้แต้มแต้มเข้าไปอืม อืม mission complete ว่ะ mission complete ว่ะ แต่งโจ๊กเกอร์ให้ทำสำเร็จว่ะ กรีดขึ้นมากรีดกรีดขึ้นมานั่นแหละ โอ้โห สำเร็จจนได้ทรัมป์ ในที่สุด ในที่สุดท่านก็เป็นโจ๊กเกอร์จนได้ หันมานี่หน่อยทำหน้าตรงๆกูจะเซลฟี่โอเคผมว่า <laughs> ผมว่าผมว่าผมควรจะพอแค่นี้นะฮะก็ต้องขอจากลาท่านผู้ชม love you นะครับ โอเคบ๊ายบายแต่ผมอยากให้อ่าลุงตู่ <laughs> มานอนอยู่ตรงนี้ <laughs> บ๊ายบายชิบหายช่อง